เฮ้ย ถึงแล้วนี่หว่า
นั่นมันเสือนี่
ไคจูบุก
อ่า โอเคน้องนายเริ่มได้เลยจ้ารอบแรกคู่ที่สาม
ไคจู จู
โอเคครับ อะอะอะ งั้นเติมไปนะครับ
ได้เลยจ้า
Start Step Draw สร้างเวทีครับแล้วก็จบ turn ครับ
โอเคครับผม Start คอ draw เบิร์ดเซตครับ
ดีว่าเขาเห็น
แล้วก็ จ่าย3ไคโลซิเกอร์ครับ skill เมื่อถูกอัญเชิญและถูกจ่ายด้วย soul call ครับเปิด3หยิบอัลติเมทขึ้นมือหนึ่งใบขอหยิบ
อันติ
บีเทนก้อนกันครับขึ้นมือ ที่เหลือทิ้ง เพิ่มคอผ่านเตือนเลยครับ
โอเคครับ Start Step Draw อุ้ย เกือบดีละของ Main Phase ลงรูบี้ดาริน จ่ายหนึ่ง
ครับผม
อืม แล้วก็รูบี้ดารินอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ปรับเป็นเลเวลสูงสุดแล้วก็ burst Attack Step ครับ skill ของ Nexus ครับทิ้งการ์ดเผา
เชิญครับ
State Star หนึ่งตัวเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเคเอฟเฟกต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อมือเพิ่มครับขอกระโดดเลย
เอาเลย ไม่กล้าทัน
บึ้ม ไม่เกิน40,000ก็ทุกตัวเลยครับ
Bà giận
เมื่อ burst ทำลายเมื่อ ทำลาย burst ทำงาน
chính nghe nó lấy
ครับผม
อืมบ้าเลยผม
เอาแค่ใบเดียวกับเครื่องมือครับ
อยู่ไม่ให้ลำบาก
ครับ
อืม
ไม่ติดจัง
คู่ที่สามเลย
ตอนนี้ทาริเฟอร์ยืนเท่าไหร่ครับ
17,000ครับผม
17,000ไอ้จ้า จบ turn ก่อนครับ
โอเคครับ start
อะไรพิซซ่า
ออก draw refresh ครับ
ได้ได้
เพิ่มคอที่นิดหนึ่ง แล้วก็จ่าย คอร์ส3
อืม
Evil Feed ครับ
ได้
Ultimate Check หน่อยครับปอนห้านี้
ข้อสามครับ
โอเคฮิตรีคอ ตอนนั้น BP เท่าไหร่ครับตอนนั้นไอตัวที่ยืนอยู่บนสนาม
ตอนนี้หมื่นนะครับ หนึ่ง
หมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
10,000โอเคคิดถูกแล้ว แล้วก็ Burst Set ครับ
ครับ
Attack Step เลยครับ Evil Feed โจมตี skill ของมันเมื่อโจมตีทำลายสปิริตที่ BP น้อยกว่ามันครับตอนนี้ BP 12,000ครับ
โอเค
แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
รับไลน์ครับ
ผ่าน turn ก่อนครับ
โอเครับสิบก่อน ไอ้จ้า ขอ เป็นเฟส เซโงคุครับ สร้างเวทีจากนั้น โอเค เซโงคุ main phase ปรับเป็นเลเวล2ลงลอร่าเบดูรันจ่าย2
Nexus นี้เวล2มีอะไรหรือเปล่าครับ
Main phase ถ้าเผ่าไพรเวทแวร์ของเราถูกอัญเชิญนำการ์ดเผ่าสปีดสเตทสไตล์เป็นเผ่าเดียวกันกลับขึ้นมือครับมี สองใบกลับขึ้นมือ
เชิญครับ
แล้วก็บัน ลอร่าเบดูรันปรับเป็นเลเวล2
ครับผม
แล้วก็เบิร์ดเซต
ครับผม
ฝั่งนู้นยังไม่มีครับ Attack Step ครับ skill เซงโงคุ main phase ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อจบการ์ดหนึ่ง
โอเคเอฟเฟกต์เสร็จแล้ว
อ่า
เดี๋ยวว่ายังมีต่อ
เดี๋ยวขอมีต่อแล้วกันอ่ะทิ้งการ์ดอีกหนึ่งใบเพื่อจบการ์ดหนึ่ง
เชิญ โอเคกระโดดเลย
โอเค มา รีเฟอร์
โอ้ตัวที่สองแล้ว
โอเคครับมันเปิด burst เสร็จแล้วกัน
โอเคครับ
สองใบกลับขึ้นมือครับ
ตอนนี้เมทัลลิเฟอร์ที่ BP สูงสุดยืนที่20,000นะครับ
ครับผม ไม้มอนสเตอร์ ยากเลยพอเจอ ultimate จบ turn ก่อนครับ
โอเค start call draw refresh วิวคอมาที่ Kaido Seeker ก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ จ่าย cost หนึ่ง ติดตั้งอาณาเขตเทพผู้ชั่วร้ายครับ
อืม
แล้วก็จ่าย cost สอง ร่าย Neo Double Draw
ครับ
จั่วการ์ดส่งใบครับ แล้วก็บนสนามมี ultimate จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ เปิดเซตครับ
อืม
แป้งแท็กสเต็ปเลยครับ
ครับ
เออเดี๋ยวนะ เมทัลลิเฟอร์โจมตีครับผม อันนี้ไม่มีเช็คนะ เพราะเลเวลไม่ถึง
เท่าไหร่ครับ
17,000ครับ
17,000ขอ รับ life ก่อน
ตอนนั้นไม่มีเท่าไหร่ครับ
10,000ครับ
อืม ผ่าน turn ก่อนครับ
โอเคครับ Start 10 draw โอ้ ได้อยู่ refresh ของ ไม่จ้า น่ากลัว บันโดริปรับเป็นเลเวล1ลงชุดนักเครื่องแบบนักเรียน ราบี้ดาริน ปรับเป็นเลเวล2ครับจากนั้น ยิงวะ ดีไหมรู้สึกไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยวขอกลับก่อน ถ้าเล่นแบบนี้ ไม่มีอะไรเลย เซงโงคุปรับเป็นเลเวล2
โอเคครับ
ก็เล่นไม่ได้ ถ้างั้น เปิดเซตก่อน จ่าย2ครับ
ครับผม
โนอัพ กดเทคไม่ได้ งั้นลงเอมาจีน กิวเอมาจีนครับเอ็กซ์หนึ่งใบกับใต้กอง
ของผมใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผม
บันดูริปรับเป็นเลเวล2 Attack Step ครับ
เชิญครับ
skill ของเซงโงคุ main phase ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่ง skill อีกใบหนึ่งครับ ทิ้งเผ่าสเตทสไตล์หนึ่งเพื่อจั่วหนึ่ง
โอเค
อ่ะโนอาออสเตทครับ ลง skill เมื่อถูกอัญเชิญครับนำคอวอยสองอาปั๊ม life จนกระทั่ง5เม็ด skill ออสเตทจั่วการ์ดหนึ่งโอเคโนอาโจมตีครับ skill เฟรนโอเคเป็นบ้านครับทิ้งครับ
BP เท่าไหร่ครับ
BP 10,000ครับ
ไม่แฟดครับ
no flash ครับ
บล็อกครับผม Evil Feed BP 6,000นะอันนี้ 6,000
เอา6,000 6,000ครับ
โอเคตาย เมื่อตายอายาตเฟิร์สครับผม ถอดคอตัวละ3 เม็ดลง reserve เลยครับ
โอ้ถอดแรงถอดแรง
ถอดแรงจริง
เพราะว่ามี ultimate บนสนามมันเลยถอดตัวละ3
จบ turn ทันทีครับ
โอเค ชาร์จ คอ draw replace เพิ่มเลเวลคาริโอซิเกอร์ไปก่อนครับแล้วก็ จ่าย cost 1แปะบ้านใหม่ แล้วก็เดี๋ยวต้องแปะไว้อย่างนี้
ไอ้จ้า
จ่าย cost 2ครับ
ครับ
จูปิเตอร์เซเบอร์ครับผม boost คอ 1 3ตรงนี้ไม่น่า
เดี๋ยวละ
ยกคอนิดนึง แล้วก็จ่าย cost 1ฮะ Evil Feed ครับผมเช็คหน่อย อันนี้มีเช็คหน่อยครับผม
น้องนายเช็คใบบนนิดนึง
ใช่
คอห้าครับ
คอเท่าไหร่นะฮะ
คอห้าครับ
โอเคมี จูปิเตอร์เซเบอร์เลฟกับ มีทาริเฟอร์แล้วกันครับ
โอเคครับ
แล้วก็โยกคอมาที่ไพโนซิเกอร์ไปก่อน ไอ5เต็มมี burst ด้วย Attack Step ครับ
ครับ
เอาตัวนี้ตีก่อนครับ สีม่วงตี
สีม่วงตีรับไลท์ครับ เหลือสี่
ต่อไปเป็น ไฮโรเซเกอร์ตีครับผม มีแฟลชไหมครับ
No flash ครับ
มีมือกี่ใบครับตอนนี้
รับไลท์ มือสามใบครับ
มือสามมีเบอร์หนึ่ง ไล่เหลือสามเลยครับตอนนี้
ตอนนี้จะเหลือสามแล้วจะแฟลชไม่มีแฟลชใช่ไหมครับ
ไม่มีแฟลชครับ
โอเครับไลท์ครับเหลือสาม
อีเวนฟิตตีครับผมมีแฟลชไหมครับ
No flash ครับ
หนึ่งซิมโบครับผม
รับไลท์ครับ
อืม ผ่านเทือนก่อนครับผม
โอ้
โอ้ย โอเคครับ start step draw
หยุดก่อน
ไอ้จ้า พอ refreshment
เกรงนิดนึง พอเยอะแล้วมันเยอะเกินไป
ยื้อ ยื้อจริงๆยื้อจริงๆลงครับ
ครับผม
ลูกพี่บาโด ลงลอร่า
ครับผม
จ่ายสอง skill ลอร่าครับ ไม่ใช่ skill ของเซงโงคุครับสองใบกับขึ้นมือ
ครับ
ขอ stage style Shiny Heart ว้า ขอหน่อยแล้วกัน เอมาจีนครับ เน็กซัสหนึ่งใบกับใต้กล่องครับ
ครับผม อืม โอ้ย โอ้ย กล้องโอ้โหหมุนอย่างรุนแรงขอไปนะ
สองหนึ่ง
วาโดปรับเป็นอีกหนึ่งเวล ไม่รู้ทำไมให้ดิ
เหลือ5 นาทีเนาะ
ได้ครับ
ครับผม
โอเค Attack Step ครับ
เชิญ
skill ของ
เชิญ
เซงโงคุทิ้งหนึ่งจั่ว skill อีกหนึ่งใบครับ
ครับ
ทิ้งอีกหนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่ง
เชิญ
อ่ะลอร่า on stage ลูก
ครับผม ตัวเดิมไหม
ลงครับ
ความไลท์เป็นห้า
จั่วหนึ่งครับ ปั๊มข้าง5 เมตร
แม่
ขอเปลสูงสุดเลยอ่ะแถม โอเค โนอาตีขอหน่อยลูก คอร์สสี่ไม่เป็นไร
ไม่แฟดครับ
no flash ครับ
รับไลท์เลย
13,000อ่ะอิมาจีนตีครับ
ครับผม on stage อะไรไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อีกตัวหนึ่งมี skill on stage หรือมี skill เมื่อตีอะไรอีกไหมครับอีกตัวหนึ่ง
ไม่มีครับ
รับ ride ครับ
จ้ารับนั้นยังเลย อ่ะจบ turn ครับ
โอเค start ต่อ draw ครับผม refresh อืม จ่ายคอร์ส3ครับ เดสลาปิอัสผม เลือกหนึ่งตัว เลือก ตัวตรงกลางครับไว้อยู่อีกสองตัวเพิ่มไปเลย
บึ้มเลยซ้ายใช่ไหมครับ
ซ้ายกับขวาเลยครับเหลือตรงกลางไว้
อ๋อเหลือตรงกลางไว้ แต่ ถ้างั้นสปิริต ดีว่าถูกทำลาย
เบิร์สเจ
ทำงาน
เจ
ปรับเป็นวิวสูงสุดเซนโงคุ บันเดอริสกิล สองใบขึ้นมือ อันนี้ไว้ก่อน
หยิบอะไรขึ้นมือบ้างครับตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับหยิบบันโดริหนึ่ง กับ เอ็ม ดีไหมวะเอ็มจีแล้วกัน
ครับผม
ต่อไปนี้ขึ้นมือ
แล้วก็ โยกดาบจูปิเตอร์เซฟไปเดี๋ยวไม่ต้องโยก แต่โยกได้อยู่ เอามา brave กับเดสลาปิอาสครับ
ครับ
แล้วก็เอาคอ2เม็ดไปวางที่มีทาริเฟอร์ครับผม skill ของดาบคือมันแจกทุกตัวคอร์สบวก2ครับแล้วก็บวก5,000 ultimate ที่ไม่ได้ลงล่างนะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นเลเวล5เป็น life effect ตัวนี้ attack step เลยครับมีทาริเฟอร์โจมตีครับผม ultimate trigger เช็คหน่อยครับคอร์สบวก2นะตอนนี้คอร์สคอ11
ข้อสามครับฮิต
เลือกสิ่งตัวเสื่อมสภาพครับก็เลือกตัวนั้นเสื่อมสภาพ แปดแรงไหมครับ
รับอะไรครับ
เดสลามิอัสโจมตีครับผม แฟดแรงไหมครับ
ไม่แฟชครับจะแฟชไหมครับ
ไม่แฟดครับดับเบิลซิมโบ
โอเคครับรับอะไร
ต่อไป ตีครับผมแฟดแรงไหมครับ ตัวสีม่วงตี
ถ้างั้นผมแฟชละกัน
เชิญ
จงคุกเข่าครับ กิล สปีดคอร์สี่ขึ้นไปไม่สามารถเข้าไลน์ครับรับไลน์ครับ
โอเค คายโลซิเกอร์คอส3ครับตี
ไลน์ครับ
ผ่านเธอเลยครับ
ไม่30จอ อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
โอ้ แหมยื้อจริงๆ
ไลฟ์เหลือเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะน้องหนึ่งเหลือเท่าไหร่นะ
เบิร์ส
เดีย3ครับผม
น้องหนึ่งเหลือสามน้องนายอ่ะ
เหลือหนึ่งครับ
โอ้เอาแล้ว
ไม่เป็นไรจ่ายสอง
แต่เขาปั๊มรายได้นะมันก็น่ากลัว
น้องเล
สองตัวนั้นลุกไม่ได้หรือเปล่า
กิวครับจั่วการ์ดจากใต้กองหนึ่ง
อ๋อใช่ไอ้สิ่งตัวด้านข้างลุกไม่ได้นะ
สองตัวด้านข้างลุกไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
เมทัลเลเฟอร์ล็อกไปอยู่อีกตัวหนึ่งด้วยครับอีกตัวหนึ่ง
ริเปอร์
สองตัวเนาะสองตัวโอเค
เหลือสองตัว
ล็อก
ถ้างั้น ลดเวลซะ อ่ะลอร่าครับจ่ายสอง
ครับผม
สกิลเซงโงคุเมน สองใบกลับขึ้น
กล้องมันหักรุนแรงมากเลยขอไปนะ
ไม่เป็นไรนะเอา
ขึ้นมือ
กล้องมันหัก
ไว้ลองหาดูใหม่เนาะได้มี
ลง
ขาตั้งกล้องดีๆสักอัน
ขออภัยนะครับกล้องมันหัก
แต่มุมกล้องโอเคนะมุมกล้องโอเคอยู่นะแค่ขามันไม่แข็งแรงใช่ไหม
ใช่มันเพิ่งเป็นวันนี้แหละครับ
อ๋อ มันมีพลังงานบางอย่าง
อ่ะน้องเลปรับเวลสูงสุด
ใช่ครับ
อ่ะ เวลาหมดแล้วนะถ้าเกิดน้องนาย จบเทอร์นี้นี่ไลฟ์แต่เขาไม่ได้หรือว่าไลฟ์เขามากกว่าก็ให้ น้องหนึ่งชนะไปเนาะ
ได้ครับได้ครับ โอเค
แต่เขาไม่ดูเฟลน
Attack ทิ้งหนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่ง สกิลอีกหนึ่งตัวครับทิ้งหนึ่งจั่ว
ทิ้งจุ
อันนี้ออสเตด
ถ้าเป็นตัวนั้นก็ชนะเลยนะ
ฮิวสู้ก็ชนะ
ฮิวสู้นะ
มันไม่ชนะ มันไม่ชนะดิลง
โอ้โอเค
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
จั่วการ์ดหนึ่ง
สู้
โอเค ครับผม มีอะไรอีกไหมครับ
อ่ะ attack ครับน้องเรตีครับ
แต่ละตัวคอสและมีบ้างครับ
PP ครับ อันนี้คอส4คอส7คอส2ครับ
แฟตครับ จ่าย cost 5ครับผม เซฟเฟอร์ต่อตั้งแต่ cost 4ขึ้นไปไม่เจ็บ
โอเคครับ อ่ะรุ่นพี่วาโดตี
<laughs>
บล็อกด้วยเมทัลลิเฟอร์ครับ
โอเคครับ เอ้ย
เปิดเบอร์ไหม
จบจบแล้ว จบแล้วครับ
อ่าโอเค ก็น้องหนึ่งชนะไปนะครับโอ้ขอบคุณน้องนายมากๆเลย
ครับผม